เมื่อเสียงปี่ดังกังวาน ผสมผสานด้วยเสียงทับ กลอง โมง ฉิ่ง และแตร ท่วงทำนองเพลงอันไพเราะพิสดารก็บรรเลงขึ้น เรื่องของโนราเริ่มต้นที่นี่ โนราหรือมโนรา ศิลปะการรำฟ้อนที่มีท่วงท่างามวิจิตรและลีลาของดนตรีที่ประโคมอย่างมีจังหวะจะโคนเร้าใจ มิใช่เพียงการแสดงเรื่องพระสุทนมโนราอย่างที่เข้าใจกัน หากเป็นทั้งศิลปะการรำฟ้อน และเป็นทั้งวัฒนธรรมเก่าแก่ของชาวใต้ ที่กระทำติดต่อสืบเนื่องกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ มีกำเนิดที่จังหวัดพัทลุง และแพร่หลายมานิยมกันมากในจังหวัดนครศรีธรรมราช และศิลปะแบบโนรานี้เอง ที่เป็นสุดยอดแห่งกระบวนนาฏศิลป์ไทย แต่ศิลปะจะมีการสืบทอดก็ย่อมต้องมีครู ในบรรดาบรมครูทางด้านโนรานั้น ยังมีอยู่ท่านหนึ่งที่ได้รับการยกย่องว่า รำได้งามดุจเทวดา ท่านผู้นั้นคือคุณอุปถัมภ์นรากร หรือนามเดิมว่าพุ่มช่วยพูนเงิน หรือที่รู้จักและเป็นที่เคารพนับถือกันในหมู่ผู้ชื่นชมศิลปะแบบโนราว่า โนราพุ่มเทวา แม้วัยของท่านจะล่วงเข้า 93 ปีแล้ว หากในวันนั้น เมื่อท่านเล่าให้เราฟังถึงชีวิตในวัยเยาว์และประสบการณ์ของท่าน ท่านยังคงเล่าได้อย่างสนุกสนานด้วยความทรงจำอันแจ่มชัด
บิดาตายแต่เด็กอายุ7 ปี บิดาตายแต่อายุ7 ปี พอจำได้น้อยๆ แล้วก็ทีหลังก็ แม่บอกว่า พอสั่งไว้ แม่บอกว่าพอสั่งไว้อย่าหัดเลยโนรา ต่อไปนั้นก็มีโรงเรียน แกรู้มันแต่ไหนไม่ทราบก็มีโรงเรียน ได้เรียนหนังสือ เรียนหนังสือเลยทำจะเรียนเลยเรียนต่างโลกก็ได้ต่างธรรมก็ได้ดีวัดโนรา ครับแม่บอกกันแล้วก็ อยู่ แม่บอกว่าอายุ11 ปี แม่บอกว่าอายุ11 ปีว่าอย่าหัดในโนราพอตั้งไว้ ไว้ไปเรียนหนังสือ ทีนี้แม่ป้าควายกับฐานการเดิม ฐานการเดิมอยู่ วัดเบิก ลำปั๊ม เลยโยมาก็ไปโยกับฐานการเดิม ไม่เท่าใด ไม่กี่เดือน ไม่ถึงปี แล้วก็ มีเวลา คิดเชิญบนฐานการเดิมเข้ากรุงเทพ เข้าตุลา หมดไปตั้งเจ้าคณะ เจ้าคณะเควแต่เด็กตั้งตรงเหยียกเข้าไป นายปลาทางงูมาอยากเขาเหยียกเข้าไป ทีนี้แกว่า แกต้องไปกรุงเทพแล้วเขาบนไป มึงต้องกลับบ้าน นี่ผมกันไม่กลับ ไม่อยู่ลำบากคนชอบคนลือ ทีนี้ผมไปแล่ที่นี่ก็คนเก้คนหนึ่งแก่บ้านนี่ เขาว่ามึงแพ้โดรา ทีนี้อาจารย์ก็ว่าลูกโกนคนเฉยจุ่ม ถ้ามาแล้วลูกก็ ลูก แต่ผมเป็นโนรา ตายจะแล้ว เจอ นี่แค่นั้นว่าเลยไปฮัดมันเคยเจอได้ ทีนี้ผมเป็นเด็กๆเห็นเขาย้อนไล่คนแล้วโม่แต่หนังอยู่ว่าไปเถอะสั่งปีเลย ผมว่าเบอร์ฐานการเดิมร่างไว้ว่าแกกลับแต่กรุงเทพแล้วอีตรงเอาโรงเรียน บึ้งตัง ที่เร่กักกัน ที่ลำปั๊ม เมื่ออยู่ลำปั๊มแต่เด็กตังในลำปั๊ม ตังโรงเรียน สายการเดิมว่าให้กลับไป ทีนี้โบ้แกดูแกนั้นนะมันว่าแพทย์โตราเถิด ทีนี้คนไล่คนแล้วก็ว่าแพทย์โตรา ผมเป็นเด็กไม่รู้เรื่อง เคยก็ว่านั้นก็ไปเจ้าก็ว่าแพทย์โตรา ไปโยโรคพี ทีนี้คนแก่เจอจุ่มมันอาจารย์โนราแกโกนแกว่าแกแล้ว โทษทุกวันเขาจับตาหมากแกโทษไปโทษ ป้าไปหาโลโก้เลยโลโก้ไปได้เมียอยู่ใบเทียบ ตำบลถาจาชื่อ อำเภอเจ้าอวดนี่อำเภอนี้ ไปอยู่ใบเทียบทีนี้อาจารย์ จุ๊บเกิดจุ๊บมันป้าไปเลย ทางนี้โลไหมทางนี้ไม่โล ป้าไปถึงก็ไปโยโลลาโลโก้ไปเห็นก็เห็นดู รับไป นี่ แม่ทางนี้โลก็ไปแล่ ปุ๊บก็บอกว่าอยู่ไหน แต่เล็กหมายเทียบป้าดอกเพน ดูจ้ามันน่ารัก จำทับประลักกับเพลงร้อนเลยเอวก็เอ้ยจนลี
กว่าศิลปินจะมาเป็นศิลปิน เขาต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาอย่างไร ศิลปินหลายท่านเริ่มต้นด้วยการถูกค้านมิให้เป็นศิลปิน เฉกเช่นโนราพุ่มเทวานี้ แต่หรือนั่นจะเป็นแรงบันดาลใจอันสูงสุด ที่ทำให้ศิลปะกลับดูท้าทายและมีเสน่ห์ดึงดูดใจ เมื่อเราชมการแสดงโนรา ตาเราสัมผัสได้ถึงภาพงามที่ปรากฏเบื้องหน้า ใจเราสัมผัสได้ถึงวิญญาณอันสูงของผู้แสดง ลึกลงไปกว่านั้น เราจะมองเห็นหรือไม่ว่า หนทางมาสู่เวทีโนรานี้ บรรดาศิลปินโนราทั้งหลาย ต้องใช้ความพยายามและอดทนในการฝึกซ้อมมากเพียงใด จึงสามารถยักเยื้องด้วยลีลาที่งามวิจิตรเช่นนี้ อาจารย์จิตรชิมพงศ์ศิษย์เอกคนหนึ่งของโนราพุ่มเทวา หรือที่อาจารย์เรียกว่าตาขุน เป็นทั้งครูผู้ฝึกและนายโรงคณะโนราของวิทยาลัยครูนครศรีธรรมราช เล่าให้เราฟังถึงการฝึกโนราว่า
การหัดโนราหรือการฝึกโนราเนี่ย ต้องเริ่มจากง่ายไปหายากก่อนต้องเริ่มท่าพื้นฐาน อย่างเช่น ตอนไปฝึกใหม่ๆนี่ ต้องเริ่มตั้งแต่ฝึกเดิน ฝึกนาบมือหรือฝึกเก็บเท้าหรือการเดินตีนเตี้ยนี่ฝึกเดินนี่บางทีเราใช้ไม้กระดานนี่แผ่นเดียวให้เดินในบนไม้กระดานนี่หรือฝึกท่องโรงเนี่ยไปเสมอกันยังไง หรือแม้แต่ฝึกเริ่มว่าคำว่าออนี่ คำว่าอนี่คำว่าอนี่มันอาจจะว่าเพื่อเทียบเสียงของตัวเองก็ได้หรืออาจจะว่าเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้ลูกคู่รู้ว่าต่อไปนี่เราจะว่าหมดเลยนะ นี่การฝึกอนี่ตาขุนเคยเล่าให้ฟังว่าตอนที่ตาขุนเล็กๆอายุ11 ปีนี่ตอนไปฝึกโนราใหม่ๆนี่ก็ฝึกอนี่ ต้องวิ่งประมาณเกือบครึ่งกิโลแล้วก็มีคนสองคนอยู่ทั้งสองข้าง แล้วก็วิ่งไปวิ่งอย่างเร็วแล้วก็หยุดกระทันหันแล้วก็เริ่มโอ้ พอเสร็จก็วิ่งมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็หยุดกระทันหันแล้วก็เริ่มโอ้ โดยที่วิ่งอยู่อย่างนั้นหรือทำอยู่อย่างนั้นทุกวันทุกวันให้เกิดความชำนาญแล้วก็อโดยเสียงไม่สั่นเพราะโนรา ในขณะที่รำนั้นออกมารำท่าบ้ายหรือรำไม่ประกอบบทร้องก่อนรำประกอบเครื่องดนตรีรำจนเหนื่อยแล้วก็ ถึงจะนั่งนั่งแล้วเริ่มอนั้นถ้าหากว่าไม่ฝึกมาอย่างนี้เวลาอแล้วเสียงจะสั่นหรือ ความเหนื่อยนี่จะเป็นอุปสรรคในการออกเสียงเขาก็เลยต้องฝึกกันอย่างแรง เมื่อฝึกท่าพื้นฐานต่างๆแล้วก็เริ่มฝึกตั้งแต่ท่ารำท่าที่ง่ายอย่างเช่นท่าครูสอนรำปฐมถือว่าเป็นแม่บทของโนราเมื่อใครสามารถที่จะรำปฐมได้ดีแล้วนี่ก็มีโอกาสที่จะไปรำตีบทหรือรำทำบทได้รำประกอบบทร้องได้ หลังจากนั้นก็ฝึกท่ารำพิเศษอย่างเช่นท่ารำเปลงทับหรือรำยั่วทับรำเปลงปีหรือรำยั่วปีหรืออาจจะคิดท่าใหม่ๆขึ้นมาก็อาจจะเป็นได้
อาจารย์จิต ได้พูดถึงการฝึกรำตัวอ่อนอันเป็นศิลปะแบบโนราอย่างหนึ่งว่า
ถ้าฝึกกันสมัยก่อนอย่างสมัยที่ชาวบ้านก็ฝึกกันสมัยก่อนนั้นก็จะต้องดัดก็จะต้องฝึกตัวกัน คืออย่างมือนี่ก็ต้องให้อ่อนช้อยโดยเขาบอกว่าก็มีกะลามะพร้าวนี่มาครอบลงในมือนี่ต้องใส่ไว้นานๆให้มันอ่อนช้อยนะหรือแขนนี่ก็ต้องกลึงต้องดัดต้อง บีบต้องนวดกันตลอดเวลาเพราะ นั่นคือนิยมเรื่องตัวอ่อนที่สมัยหลังมานี่รู้สึก อย่างรุ่นผมนี่ผมก็แข็งนะมือก็แข็งแต่ว่าเวลารำนี่ก็ต้อง มีเทคนิคบางอย่างที่ให้ดูแล้วมันอ่อนช้อยขึ้นมา ฉะนั้นจะฝึกมาตั้งแต่เล็กๆก็มีโอกาสดีที่ว่าตัวได้อ่อนถ้าฝึกใหญ่ๆนี่บางคนก็ตัวอ่อนดีเหมือนกันอย่างคุณชนินที่รำตัวอ่อนนั่นก็ฝึกเมื่อใหญ่แล้วเหมือนกันอย่างผมนี่ฝึกเมื่อใหญ่แล้วเหมือนกัน นี่มันอยู่ที่โครงกระดูกหรืออยู่ที่ลักษณะของแต่ละบุคคลฉะนั้นฝึกตอนแรกๆหรือฝึกตอนใหญ่ๆแล้วก็ไม่เป็นปัญหาแต่ถ้าหากว่าฝึกรำอย่างตัวอ่อนนี่น่าจะฝึกตอนตั้งแต่เล็กๆเพราะสมัยก่อนนี่โนราตอนเล็กๆนี่ก็ไม่มีเรียนหนังสือเขาก็ฝากให้ไปอยู่กับโนรา ถือเป็นอาชีพอย่างหนึ่ง
เมื่อเท้าซอยย่ำอย่างพร้อมเพรียง แขนแมนและมือไม้เคลื่อนไหวตามบทร้องของโบราณ ดนตรีประโคมตามลีลาท่ารำ ถึงเวลาแล้วที่โนราจะลงโรงหรือออกแสดง เราจะได้ชมการแสดงนาฏศิลป์ไทยที่มากด้วยขนบนิยมและคุณค่าทางศิลปะ เมื่อโนราจะลงโรง เริ่มแรกจะต้องตั้งเวที ขึงฉาก แล้วจึงนำเครื่องดนตรีออกวางเรียงไว้หน้าโรงเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเบิกโรง ผู้ทำพิธีเบิกโรงได้แก่หมอโรงประจำคณะโนรา การเบิกโรงก็คือการทำพิธีเพื่อขอพรจากเทวดา จากพระแม่ธรณีหรือพระภูมิเจ้าที่ เป็นขนบนิยมอันส่อให้เห็นถึงความเชื่อและความนับถือในเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายซึ่งบรรพบุรุษของเรามีและถือปฏิบัติสืบต่อกันมา เมื่อหมอโรงทำพิธีเบิกโรงเรียบร้อยแล้ว ก็จะถึงเวลาของการโหมโรงและการกาดครู การโหมโรงหรือการตีตำเนินตามศัพท์ที่ใช้เรียก ก็คือการนำเครื่องดนตรีทุกชิ้น อันได้แก่ทับ กลอง ปีโมง ฉิ่ง และแตรมาบรรเลงเรียกคนดูนั่นเอง การโหมโรงนี้จะสั้นหรือยาวเพียงใดขึ้นอยู่กับว่าจะบรรเลงเรียกคนดูได้พอสมควรหรือยัง เมื่อมีคนดูมากพอสมควรแล้ว นายโรงก็จะเริ่มกาดครูหรือไหว้ครู โดยขับร้องเป็นบทต่างๆการกาดครูนี้ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นมากที่โนราทุกคณะจะต้องกระทำ ถ้าคณะใดกระทำเพียงขอไปทีหรือไม่กระทำถือว่าจะเกิดความวิบัติแก่คณะโนรา ทั้งนี้เพราะเชื่อกันว่าครูหมอโนรานั้นแรงมาก แม้กระทำผิดวิธีเพียงเล็กน้อยก็จะเกิดโทษเกิดภัยได้ ขณะที่นายโรงกาดครูอยู่นั้น ข้างฝ่ายหลังโรง ผู้รำจะต้องเสร็จแล้ว การแต่งตัวโนรานั้น มีขนบนิยมที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งคือ จะต้องแต่งทีละชั้นเรียงตามลำดับ และขณะสวมใส่ต้องท่องคาถาไปด้วย เมื่อพิจดูให้ดีแล้วจะเห็นว่า เครื่องแต่งกายของโนรา มีส่วนละไม้กับเครื่องทรงของกษัตริย์ และส่วนที่จำลองแบบมาจากกินนรหรือกินนรีอีกด้วย เซิร์ดหรือชฎาของโนรา ตามปกติแล้วถ้าเป็นโนรารุ่นเก่า คณะหนึ่งๆจะมีเซิร์ดเพียงยอดเดียว ซึ่งนายโรงหรือโนราใหญ่จะเป็นผู้สวม หากในปัจจุบันเมื่อผู้แสดงคนอื่นๆมีความจำเป็นต้องสวมเซิร์ด นายโรงจะเป็นผู้สวมให้ โดยจะต้องว่ามนหรือใช้คาถาอาคมขณะสวมด้วยเสมอ เมื่อถึงเวลาออกรำ ผู้รำจะออกมาร่ายรำทีละคน เป็นการรำอวดท่ารำหรืออวดความสามารถของแต่ละคน ผู้สามารถน้อยจะออกมาร่ายรำก่อน ส่วนนายโรงจะออกมาตอนท้ายหลังการรำชุดอื่นๆแล้ว ในบางคณะเมื่อรำอวดท่ารำแล้ว อาจจะรำบทครูสอนหรือท่าปฐมของโนราทั้ง 38 ท่า ท่ารำปฐมนี้มีทั้งที่ดัดแปลงมาจากธรรมชาติ จากวรรณคดีและที่ประดิษฐ์ขึ้นเอง แต่ละท่าล้วนมีการจัดวางและการออกแบบที่ครูโนรารุ่นก่อนเก่าได้คิดประดิษฐ์ขึ้นไว้อย่างประณีตแล้ว ยิ่งประกอบกับจังหวะของดนตรีที่ประโคมอย่างเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ยิ่งก่อให้เกิดเป็นลีลาและสำเนียงที่ชมและสดับได้อย่างละลานตาละลานใจยิ่งนัก ที่ออกมาหน้าโรงนี้ อย่าคิดว่าเป็นตัวละครจากการแสดงชุดอื่นหลงมา นี่ก็ส่วนหนึ่งของโนราเหมือนกัน เป็นส่วนสำคัญอันจะขาดเสียไม่ได้ในการแสดงทุกรูปแบบของไทย เราเรียกการแสดงที่ดูน่าขันน่าเอ็นดูนี้ว่าการออกพราน หรือการเล่นบทตลกนั่นเอง ส่วนหน้ากากที่พรานโนราสวมใส่นั้น เราเรียกว่าหน้าพราน นี่แหละโนรา การแสดงที่ชมแล้วให้รู้สึกอิ่มตาอิ่มใจ อิ่มตาที่ได้ชมศิลปะอันเป็นสุดยอดแห่งความงาม อิ่มใจที่ได้ชื่นชมงานสร้างสรรค์ของศิลปินไทยในยุคก่อน และได้เห็นศิลปินไทยในปัจจุบันจะลงแบบแผนของศิลปะไว้ได้อย่างน่าชม โนราคือความงาม คือสมาธิ คือวิญญาณ ไม่มีวันใดที่ศิลปะและวัฒนธรรมอันเก่าแก่นี้จะสูญหายไปกับกาลเวลา ตราบเท่าที่เสียงจังหวะดนตรีและลีลารำฟ้อน ยังหลั่งไหลอยู่ในสายเลือดของชาวใต้ ผู้เป็นเจ้าของดินแดนที่อุดมไปด้วยขุมทรัพย์แห่งศิลปะวัฒนธรรม